นาฬิกาพกโอเมก้าครับ เป็นนาฬิกาวินเทจครับ นาฬิกาโบราณโบราณ เป็นเครื่องไขลานครับ การจะถอดเครื่องนะครับ ให้ถอด แกนไขออกซะก่อนครับ หมุนน็อตตรงข้างเม็ดมะยมเนี่ยครับ แล้วดึงแกนไขออกมาก่อนครับ ครับ ดึงแกนไขออกมาแล้ว ก็ถอดน็อต ที่ ล็อกเครื่องไว้ครับ ออกครับ สองตัวครับ ออกมาแล้วครับ ดึงเครื่องออกทางด้านหน้าครับ และใส่เม็ดมะยมกลับ เข้าไป แล้วไข ล็อกมะยมเข้าไปก่อนครับ และทำการถอดเข็มออกครับ การจะจับเข็มออกนะครับ ใช้ ผ้านะครับ หรือ เทปบางๆก็ได้ครับ ปิดกันหน้าปัดครับ แล้วยกเข็มออกครับ จับเข็มออกทั้งหมดสองเข็มเลยนะครับ แล้วจึงค่อยๆถอดเข็มวินาทีออกครับ ระวังหน้าปัดนะครับ แล้วทำการคลายน็อตนะครับ น็อตยึดหน้าปัดครับ คลายน็อตทั้งสองด้านออกนี้ครับ หมุนออกสองสามรอบครับ คลายน็อตออก แล้วดึงหน้าปัดออกได้ครับ นำที่หน้าปัดเก็บไว้ในที่ปลอดภัยครับ ป้องกันการเสียหายครับ ยกตัวจักรขึ้นมาครับ แล้วทำการ ปล่อยลานออกนะครับ ก่อนจะถอด ตัวจักรออกจากตัวเรือนตัวเครื่องนะครับ จับตัวที่กลับมาล็อกลานครับ แล้วคลายลานออกให้หมดครับ เมื่อคลายลานออกหมดแล้ว ก็ทำการ ถอดน็อตออกได้เลยครับ เมื่อถอดน็อตออกหมดทุกตัวแล้ว ค่อยๆแซะ เอาชุดจักรกรอกออกมาก่อนนะครับ หยิบหยิบชุดจักรกรอกออกมา แล้วมาใส่ภาชนะไว้ก่อนครับ เตรียมล้างเครื่องนะครับ ใส่ภาชนะเตรียมล้างเครื่องครับ ตอนนี้เราจะเห็นตัวจักรทุกตัวนะครับ วาง ในตำแหน่งเรียงรายแบบนี้นะครับ เมื่อเราถอดมาในตำแหน่งนี้แล้ว แล้วก็ถ่ายรูปไปก่อนครับ เพื่อ ป้องกันการเราใส่ไม่ถูกนะครับ จะได้ใส่กลับคืนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ให้ยก คอม้าขึ้นตรงๆนะครับ เอาคอม้าลงมาก่อนนะครับ และจักจักเหล็กครับ จักเหล็กตามด้วยจักเหล็ก ยกจากเหล็ก จากตัวที่สามครับ และจากตัวที่สองครับ จากตัวที่สอง และกระปุกลานครับ ถอดกระปุกลานออกมาเตรียมล้างให้สะอาดนะครับ โดยกด กดตรงแกนนะครับ ตรงกลางนะครับ ให้ตรงนี้ เพเยอออกมานะครับ ให้ฝาเพเยอ แล้วจึงค่อยๆยกฝาออกนะครับ ระวังลานหลุดนะครับ อย่าให้ลานหลุดออกมาครับ ลานหลุดแล้วมันจะดีดหนีไปนะครับ นำมาใส่ภาชนะเตรียมล้างทำความสะอาดครับ โดยใช้น้ำมันเบนซินขาวนะครับ เทใส่ลงไปครับ แล้วทำการ ปัดตัวจักรทุกตัวนะครับ ยกตัวจักรขึ้นมานะครับ แล้วปัดนะครับ ปัดปัดแล้วหมุนไปนะครับ ปัดแล้วหมุนไปทำความสะอาดตัวจักร ทุกตัวนะครับ ปัดด้านนี้เสร็จครับว่าหมุนกลับด้านนะครับ นี่ครับ ค่อยๆกลับด้านมาทางนี้ครับ ปัดทั้งสองด้านให้สะอาดนะครับ แล้วส่องด้วยกล้องดูว่า ตัวจักรตัว ตัวไหนมีสนิมกินหรือว่า สึกหรอมากๆ ตัวไหนสึกหรอมากๆก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ ปัดทำความสะอาดตัวจักรเรียบร้อยทุกตัวแล้วนะครับ หยอดน้ำมันตามรูนี่ด้วยนะครับ ทำทับทิมตัวจักรนี่แต่ละตัวนะครับ หยอดน้ำมันลงไป เพื่อหล่อลื่น การการการสึกหรอของตัวจักรครับ เราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับ ขั้นตอนล้างแล้วหยอดน้ำมันนี้ไป แล้วจากเมื่อล้างเสร็จแล้ว ทุกท่านก็มาดูการประกอบกันดีกว่าครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ล้างทำความสะอาดตัวจักรทุกตัวและหยอดน้ำมันเรียบร้อยนะครับ เอาฝากระปุกลานนะครับ ที่เราเปิดออกนะครับมาปิดไว้แล้วครับ แล้วกดลงให้สนิททุกด้านนะครับ ด้านนี้ที่ไปเยอะนะครับ กดให้มิดลงไปครับ นี่ครับ กดกดทุกด้านครับ ให้เสมอกันทุกด้านครับ แล้ววางกระปุกลานลงไปก่อนครับ นี่ครับ สอดลงไปใต้ใต้ตัวจักรนะครับ วางกระปุกลานถอดไปใต้ตัวจักรตัวใหญ่นะครับ แล้ววางตามด้วย จากตัวที่ สองนะครับ วางกระปุกลานลงไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ใส่จากตัวที่สองลงไปก่อนครับ จากตัวที่สองนะครับ วางให้ตรงรูนะครับ และจากตัวที่สามนะครับ วางให้ลงรู ลงตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วจักเหล็กครับ เมื่อใส่ตัวจักรตัวที่สองที่สามจักรเหล็กลงไปแล้วครับ วางบังคับไปด้วยแผ่นบังคับตัวจักรครับ แล้วจัดตัวจักรล่างบนให้เข้าที่ครับ ให้เข้าที่ทั้งล่างด้านด้านล่างด้านบนนะครับ โดยการนะครับ ใช้นิ้วชี้นี่นะครับ กดแผ่นนี้เบาๆนะครับ นิ้วชี้นะครับ กดแผ่นบังคับไว้เบาๆ แล้วค่อยๆจัดตัวจักรทุกตัวนะครับ ให้ลงตำแหน่ง คือจัดตัวจักรให้ตรงนะครับ ตัวจักรตรงก็จะลงตำแหน่งได้เองทั้งล่างและด้านบนนะครับเมื่อจัดตัวจักรทุกตัวเข้าตำแหน่งนะครับ ลองเขี่ยลานดูนะครับ ลองเขี่ยตัวจักรตัวใหญ่ก็ได้ครับ หรือไม่ก็ลานก็ได้ครับ เขี่ยลาน ให้หมุนเดินไปข้างหน้านะครับ ตัวจักรทุกตัวจะต้องหมุนตามไปแบบนี้นะครับ เมื่อตัวจักรหมุนตามลงไปทุกตัวดีแล้วนะครับ ก็ใส่แผ่นบังคับกระปุกลานเข้าไปครับ ใส่แผ่นบังคับกระปุกลานเข้าไป แล้วไขน็อตไว้ก่อนครับ ไขน็อต ให้บังคับกระปุกลานไว้ก่อนนะครับ หนึ่งตัวครับ เดี๋ยวเรา ค่อยมา ไล่ตัวน็อตอีกอีก ใส่ให้ครบทุกตัวนะครับ เมื่อใส่น็อตกระปุกลานเข้าไปแล้วก็ใส่จานบนกระปุกเข้าไปครับ ใส่ตัวจานบนกระปุก ลงไป แล้วขันน็อตบังคับจานบนกระปุกไว้ครับ หนึ่งตัวนะครับ ทีนี้เราก็จะมาหมุนลานได้ด้วยเม็ดมะยมได้ครับ เมื่อลองหมุนลานดูหมุนลานดูนะครับ จากทุกตัวจะต้องหมุนตามไปแบบนี้นะครับ เมื่อจากทุกตัวหมุนตามลงไปอย่างนี้แล้ว เขาวางคอม้าลงไปได้เลยครับ ตามด้วยตัวตัวคอม้านะครับ ตัวจักรคอม้านะครับ วางคอไม้ลงตำแหน่งด้านล่างนะครับ แล้ว ตามด้วยแผ่นบังคับคอม้านะครับ แล้วจัดคอม้าให้เข้าตำแหน่งนะครับ เข้าตำแหน่งด้านล่างและด้านบนนะครับ โดยโดยกดตัวแผ่นแผ่นบังคับไว้เบาๆนะครับ แล้วจัดคอม้า ให้ลงตำแหน่งครับ เมื่อคอม้าลงตำแหน่งแล้วครับ ใส่น็อต ยึดไว้สองตัวครับ มีน็อตยึดคอม้า ข้างละหนึ่ง ข้างข้างละหนึ่งตัวนะครับสองตัว ไขน็อตบังคับไว้ครับ เมื่อคอม้าเข้าที่ดีแล้วนะครับ ลองไขลาน เข้าไปสักสามสี่รอบนะครับไขลานเข้าไปแล้วนะครับเขี่ยคอม้าว่าดีด ดีไหมนะครับ นี่ครับถ้าเขี่ยคอม้าต้องต้องดีด ตามมือที่เราเขี่ยไปนะครับ คอม้าจะดีดไปเองนะครับ คอม้าดีดได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาใส่ตัวจักรกรอกนะครับ คอม้าตรงนี้จะหาสังเกตดูนะครับจะมีง่ามอยู่ตรงคอม้านี่นี่นะครับตรงปลายคอม้านี่นะครับง่าม เราจะต้องสอดตัวจักรตัวนี้นะครับ จักรกรอกตัวนี้ใส่ให้เข้าง่ามคอม้านะครับ เห็นทับทิมอยู่ทางด้านนี้ไหมครับนี่ด้านบนสุดนี่นะครับ เราจะต้องกลับ คว่ำจักรกรอกลงนะครับ แล้วเราก็เสียบคอม้าให้เข้าทำเข้าง่ามเลยนะครับ เสียบทับทิมให้เข้าง่ามคอม้านะครับ กะเนียวนะครับทับทิม อยู่ตรงไหน คอม้าอยู่ตรงไหนนะครับกะเอานะครับจะมองไม่เห็นนะครับ ถ้าใส่เข้าที่นะครับ ตัวจักรกรอกตัวนี้จะดีดทำงานได้เองนะครับ อย่างนี้เลยครับเห็นไหมครับเนี่ย พอเราใส่ถูกจังหวะแบบนี้นะครับ ตัวจักรจะดีดถีบทำงานได้เองนะครับ ก็เป็นอันว่า ใส่ตัวจักรถูกต้องนะครับตัวจักรทำงานได้แบบนี้ก็แสดงว่าการล้างเครื่อง การเดินจะเดินปกติครับ คลิปนี้นะครับก็จะทำการรีวิวให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ การประกอบและล้างเครื่องโอเมก้านะครับ โอเมก้า ไขลานรุ่น เครื่องนะครับ เครื่องรุ่น สามแปด จุดห้า แอล นะครับ ตัวนี้นะครับ คลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ กดติดตามนะครับ พบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ